ทำไมเขาถึงบอกว่าอยากจะให้เราไปเจอคนที่ดีกว่า ในเมื่อความรู้สึกของเรา คนที่ดีที่สุดคือเขา ก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะธาโรต์ด้วยนะคะ นี่เป็นการแรนดอมนะ ใครคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกัน ใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลย มาสับสดๆกันนะ มาดูกันว่า ความรู้สึกของเขาเป็นอย่างไรสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับแม่หมอเนาะ คลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์แล้วก็ทักมาจองคิวกันก่อนนะคะ มาดูพลังงานของคุณก่อนว่าตอนนี้ความรู้สึกของคุณเป็นอย่างไร ต้องบอกว่าความรู้สึกของคุณตอนนี้เนาะ มันเหมือนถูกบีบบีบบังคับอะ มันเหมือนกับว่าเขามากำหนดกรอบชีวิตให้กับคุณ มาสั่งคุณ มาบอกคุณว่าเราเราน่าจะต้องมีชีวิตที่ดีกว่านี้ เราน่าจะได้เจอคนที่ดีกว่านี้ เราน่าจะได้มีอะไรที่ดีกว่านี้ ทั้งๆที่เขาไม่เคยถามความรู้สึกของเราเลยว่าจริงๆแล้วเรารู้สึกยังไง ไม่เคยถามความรู้สึกของเราเลยว่าเราต้องการคนที่ดีกว่านี้ไหม หรือจริงๆแล้วเราแค่ต้องการเขานะ ตอนนี้ความรู้สึกของคุณมันเหมือนกับว่าเขามาบังคับคุณ มาตัดสินใจแทนคุณ มาคิดแทนคุณ จริงๆแล้วทำไมเขาถึงต้องมาพูดอย่างนี้กับคุณด้วย ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณมันคืออะไร ดูจากพลังงานความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณคือมันเป็นความเป็นห่วงเป็นใยจริงๆนั่นแหละ เขาน่าจะมีความรู้สึกเหมือน เหมือนรู้สึกว่าเขาไม่ดีพออะไรบางอย่าง และเขาก็รู้สึกว่าคุณดีมาก ดีมากจนไม่อยากที่จะให้คุณมาจมอยู่กับความรู้สึกไม่ดี หรือว่าจมอยู่กับสิ่งที่มันยังไม่ดี หรือไม่มีค่าพอ หรือคนไม่เอาถ่านแบบเขาอะไรเงี้ยค่ะแล้วทำไมอ่ะ ทำไมถึงต้องรู้สึกแบบนั้นด้วย ทำไมเขาถึงรู้สึกแบบนั้น ดูจากพลังงานมันเหมือนกับมีความลับบางอย่างอะไรที่อยู่ในใจเขาเนาะ ที่เขาอาจจะไม่สามารถพูดออกไปได้หมด มันมีอะไรบางอย่างที่มันเก็บงำอยู่ในความรู้สึกของเขาที่เขาไม่สามารถอธิบายให้คุณฟังได้ หรือเป็นไปได้ว่า เขาอาจจะไม่กล้าหาญพอที่จะบอกกับคุณก็ได้ มันเหมือนกับว่าเขาอาจจะอยากจะบอกคุณว่าแบบ เขาอาจจะอยากเห็นคุณมีความสุขมากกว่านี้อ่ะ เขาอาจจะรู้สึกว่าอยากจะร้องเพลงให้กับคุณว่าแบบ เธอเหนื่อยไหม ที่ยังทนกับคนไม่เอาถ่าน เธอเบื่อไหม ที่ยังยอมให้คนไม่ได้ความ เขาน่าจะเห็นใจคุณมากๆ และรู้สึกว่ารักคุณจริงๆ แล้วอยากที่จะเห็นคุณมีชีวิตที่ดีกว่านี้ เพราะเขารู้สึกว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ดีกว่านี้